ลำดับต่อนนี้ไปก็มาปรารถกันเรื่องเรื่องกสินต่อไปเพราะว่าการเจรินสมาบัดแปดต้องมีกสินเป็นพื้นฐานแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กสินหลายๆอย่างใช้กสินอย่างเดียวพอตามที่กล่าวมาแล้วและกสินกองใดก็ตามมีสภาพเหมือนกันหมด มันแตกต่างกันอยู่ที่ลักษณะของกสินเท่านั้นแต่ทว่าอาการของกสินทั้งหมดมีสภาพเหมือนกันท่านจย่าเลือกฝึกได้ตามอัธยาศัยแล้วก็ต้องขอเตือนอีกนิดหนึ่งว่าการเจริญกสินในการทรงภาพกระสินขอท่านท่านหลายจงทําให้ได้ทั้งหลับตาและลืมตาให้มีความคล่องเสมอกัน อย่าเอว่าหลับตาแลว้วก็ํำนาญลืมตายใช้ไม่ได้หราว่าลืมตายํำนาญหลับตาใช้ไม่ได้อันนี้ไม่ถูกต่อไปนี้ก็มาคุยกันกาสิณน,นี่เข้าถึงมาธรรมชาญนี่มีความแจ่มใสมากมีอารมณ์ทรงตัวเรื่องภาพกาสิณก็ภาพกาสิณเรื่องอารมณ์ก็อารมณ์ธรรมชาติสมาบัตินี่เป็นเรื่องของอารมณ์ทรงตัว เมื่อภาพกระสินแจ่มใสจงจำภาพกระสินให้ดีว่าภาพกระสินที่สร้างอารมณ์จิตดีระดับไหนภาพกระสินมันเป็นยังไงนี่มีความจำเป็นสำหรับเมื่อภาพกระสินเป็นเรือกายพลิกมีอารมณ์เข้าถึงปฐมฌานตอนนี้อารมณ์จิตของท่านจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือจิตมันเริ่มแยกจากประสาท ขอบอกไวแ้แต่ตอนต้นเลยว่าจิตเมื่อก้าวเข้าไปถึงประธมรรฌานแล้วจิตมันเริ่มแยกจากรประสาทออกไปหมายความว่าเดิมทีเดียวที่เรามีความทรงจิตอยู่ตามปกติจิตไม่เกาะประสาทประสาทจะมีความสัมผัสอะไรอยู่ก็าตามจิตมันยังเข้าไปรับรู้อยู่ตลอดเวลาเช่นที่เวลาเราต้องการความสงบสงดัดแต่ว่าเจ้าจิตต,ตัวนี้มันได้ยินเสียงภายนอก มันยาวจิตเข้าไปเกาะเกิดความรำคาญในเสียงนี่แสดงว่าจิตไม่เกาะประสาทเต็มร้อยเปอร์เซนตอนนี้มาถึงเวลาที่จิตเข้าถึงปฐมฌานจิตก็เริ่มแยกแากประสาทมันแยกกันออกมาไม่มากนะอย่าลืมว่าระยะก่อนเราฟังเสียงรำคาญเสียงแล้วก็มีอารมณ์ฟุง้งมีอารมณ์ไม่ส่งตัว มันฟุ้งอยู่ตลอดเวลาบางทีทั้งๆท,ที่ฟุ้งนี่เราก็ไม่รู้ว่าฟุ้งเพราะว่ามันคิดเพลินไปจนนานจนึงก็ต้องเป็นปกติเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปมาตอนนี้อารมณ์ฟุ้งเริ่มลดตัวลงมันฟุ้งเหมือนกันแต่ฟุ้งภายนอกขณะที่เราไม่ควบคุมมันเวลาที่เราควบคุมมันมันจะไม่มีอาการฟุ้งนี่สนแสดงว่าจิตเริ่มมีอำนาจขึน้น ไม่วันไหวตามระบบของประสาทท่านพูดอย่างภาษาไทยไทยเพราะจิตเริ่มแยกออกจากประสาทหรือว่าจิตเริ่มแยกออกจากกายเล็กน้อยไม่มากนักแต่เพียงแยกออกเพียงว่าไม่ยอมรับเรื่องการพุ่งสร้างของอารมณ์และก็ไม่ยอมรับเสียงที่จะสอแสดแทรกเข้ามาทั้งสดประสาทตอนนี้ภาพกระสินจะมีความงามมากไว้สดขดงาม แรวเปล่าถ้าเราจะบังคับให้ภาพกระสินเต็มพื้นอากาศทั้งหมดกระสิงก็จะเป็นตามนั้นจะบังคับให้เล็กมันก็เล็กตามนั้นถ้าอยู่สูงอยู่ต่ำอยู่ข้างหน้าอยู่หลังเป็นไปได้คล่องทั้งหลับตาละลืมตาแล้วก็เริ่มหูไม่ํำคาญในเสียงขณะที่เราเล่นภาพกระสิงเขาเราอยู่นั้นหู oo, ไม่ํำคาญในเสียงเลย เสียงเออะโวยวายจอกแจกจอแจที่ไหนก็ช่างไม่สนใจเราเดินไปในระหว่างที่ชนุมชนมีเสียงดังจากคนมีเสียงดังจากวิทยุมีเสียงดังจากขยายเสียงเสียงกลบไปหมดฟังอะไรไม่เข้าใจไม่มีอะไรเป็นสาระประโยชน์แต่เราเองก็สามารถจะบังคับภาพกระสินให้ทรงตัวได้ตามอัธยาศัย มีความว่องไวคล่องแคล่วได้ตามเดิมเหมือนกับอยู่ในที่สงัดในการบังคับภาพกระสินนอยู่ในกลุงคนเราจะต้องไม่หลับตาเพราะเดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่น่าลักษณะไหนก็ตามเราไม่หลับตาแต่บังคับให้ภาพกระสินปรากฏขึ้นมาได้ตามใจชอบเหมือนกับว่าเรามีเด็กเล็กๆที่ว่านอนสอนง่ายท้านี้จงจำไว้ ยำให้ดีแล้วก็ทำให้ได้ที่พูดมานี่พูดหมายความว่าเป็นพวกอาธิกรรมีกาบุคคลซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่เคยได้ชาณสมาบัติอย่างนี้มาในชาติก่อนแต่สำหรับท่านที่เคยได้ชาณสมาบัติประเภทนี้มาในชาติก่อน่อจับเข้าเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถจะส่งได้แล้ว แต่ที่แนะนํานี่มนแนะนําหมายที่ว่าคนเริ่มต้นนึกว่าคนที่เริ่มต้นนี่เหมือนกันถ้ามีจิตเข้มข้นจริงๆไม่มีความอะไรในชีวิตคิดว่าชีวิตร่างกายไม่มีความหมายความดีที่เราต้องการนี่มีความสำคัญกว่าก็ใช้เวลาไม่มากที่ท่านทำๆกันจริงๆไม่เห็นคมีใครบอกว่าถึงเดือน และสถา,านที่ที่ท่านจะได้ก็ไม่ใช่ป่าชัดไม่ใช่ป่าสงัดนี่ตอนนี้จิตเราเมื่อเข้าปฐมฌานเข้ามาถึงเสียงอะไรจะมาก็ตามเรื่องเสียงไม่มีความสําคัญเป็นเรื่องเล็กการเวลาก็ไม่มีความสําคัญสามารถจะทำเมื่อไรก็ได้แล้วาสามารถจะจับภาพกระสินในทันทีเจ็บปวดเมื่อจะตายวิ่งหนีสัตว์รล่เหนื่อย แต่สามารถจะส่งภาพกระสิน้นี่ความคล่องตัวอย่างนี้เขาฝึกกันเพื่อปิญญาสมาบัติแต่ถ้าว่าปิญญาสมาบัติต้องคล่องในกระสินทั้งสิบน,นี่เราเอาหนึ่งเท่านั้นเพราะิญญาสมาบัติก็ฝึกยากกว่านี้มากเราวิ่งวิ่งอยู่นี่สามารถจับกระสินได้ทันทีทรงฌานได้ตามระดับเป็นนั้นว่าตอนนี้เป็นปฐมฌาน ไม่รำคาญในเสียงสำหรับองค์แ,แบบห่งปฐมฌาชนนี้่านกล่าวว่ามีองค์ห้าประการคือมีอารมณ์เนี่ยห้าประการด้วยกันได้กันหนึ่งที่ตกสองวิจารสามปีติสี่สุขห้าเอกคตาวิตกหมายถึงการนึกตัวอารมณ์นึกที่จับภาพกระสินอารมณ์ที่ทรงกระสิน วิจาร์ณใคร่คงอยู่ว่ากสินที่เราทรงได้อยู่เวลานี้มันแจ่มใสาตามเดิมไหมเราสามารถเอาจิตเข้ามาควบคุมอารมณ์ได้ตามอดิยาสาัยตามที่ต้องการเมื่ออย่างสมัยก่อนๆหรือเปล่านี่เป็นวิจาร์ปีติมีความเอิบอิ่มใจมีจิตใจชุ่มชื่นไม่อิ่มไม่เบื่อในการที่จะทรงกรสิน สุขวีอารม์สุขเยือกเย็นสุขอนี้พัฒนาไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ทราวบวาจะพัณนาแบบไหนให้มันครบถ้วนตามที่อาการทรงอยู่ก็มันสุขจริงๆสุขหมอกไม่ถูกสุขมีความเยือกเย็นฉันสาเรียกว่าในชีวิตนี้ทั้งชีวิตเราไม่เคยปรากฏมาเลยเอกคตามีอารม์ทรงตัวเป็นหนึ่ง อารมณ์ไม่สอดสยสปอยู่ในอารมณ์อื่นนอกจากอารมณ์ที่คุมกระสินเท่านั้นมีบทธรมชานมีองค์ห้าอย่างเมื่อเราฝึกไปฝึกไปจิตใจมันก็ดีขึ้นตามลําดับที่เข้าทุติยชานฌชานที่สองสำหรับชานที่สองนี่ตัดวีตกวิจาร์คือตัวนึกโต้ให้โกรนเสียจะภาพจิตกระสินเปิดภาพทันทีมีความแจ่มใสยิ่งขึ้น สวยสดงดงามแพรวมากขึ้นอารมณ์นึกอารมณ์ค่าคนมันมีมีความจิตอิ่มทรงตัวทันทีอย่างนี้เป็นอาการคนชาดีสองกำลับชาทีสองนี้มีความทรงตัวดีมากเกสินมีความผ่องใสดีเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็ภาพกระสินแรลาพราวจิตใจชุ่มชื่นเอิบอิ่มความวุ่นวายไม่มีเลยในความวุ่นวายเรื่องกับเสียงเสียงแสงสีใดนๆนนก็ตามไม่มีจิตเมี่มเป็นความสุขแล้วก็มีการทรงตัวไม่ได้อารมณ์นึกอารมณ์คิดไม่มีในตอนนั้นมีการทรงตัวเฉยๆมีความอิ่มเอิบ ภาพกระสินดีขึ้นกำลังใจสบายกว่านี่เป็นอาการของฌานที่สองเมื่อจิตมีความสุขขันษามีการทรงตัวดีขึ้นจิตก็ก้าวเข้าไปสู่ฌานที่สามเองตอนนี้บอกแล้วนี่บอกว่าลงทางลาดยางแล้วเพราะอะไรเพราะว่าจิตเป็นเข้ามาถึงปฐมฌานแล้วก็สบาย ในเมื่อจิตยังว้าวุ่นอยู่ในขณะเคร่งขันขันิกา,าสมาธิอุปจาระสมาธิตอนนี้นะ่ะเสียเวลามากเพราะว่าต้องต่อสู้กับอารมณ์เดิมเหมือนกับพื้นที่มันเป็นป่ายอยู่เราจะทาไร่ทํานาไปตัดต้นไม้ลงทีละต้นแล้วถอนต้นไม้จากต้นใหญ่เป็นท่อนเล็กๆจะลากเอาไปทิ้งในที่อื่นลองคิดดู ว่ามันมีความลำบากยากแค้นเพียงใดตัดตดต้นลากต้นลากกิ่งไปทิ้งแล้วก็ต้องมาขุดต่อต่อขุดขึ้นมาได้แล้วก็ต้องลากต่อไปทิ้งกว่าจะได้พื้นนาแต่ละไร่ต้องใช้กําลังแรงงานเท่าไหร่มันเหน็ดเหนื่อยมีความลําบากยากแค้นเพียงใดข้อนี้มีอุปมาชั้นใดเก็เหมือนกับการฝึกกรสิงก็เช่นเดียวกัน ระยะเริ่มต้นไม่ก็แสนจจนลำบากเขราราเริ่มเข้าถึงปฐมฌานเหมือนกับนาที่เริ่มโคตต้นไม้ไปหมดแล้วไม่มีหลักไม่มีตอพินแค่ปรับพื้นที่ยกคันนาก็เป็นของมายาตอนนี้จิตเมื่อทรงฌานที่สองได้เป็นปกติเมื่อทรงได้แค่ไหนเราพอใจแค่นั้นอย่าเบียดเบียนจิตอย่าเบียดเบียนกายมันจะเกิดโรค ครั้งละห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีตามเวลาที่กำหนดต่อไปก็มาคุยกันที่ฌานที่สามเมื่อจิตมีกำลังทรงตัวดีขึ้นก้าวเข้าไปสู่ฌานที่สามฌานที่สามนี่มีองค์สองเคื่อตัดปีติหายไปเหลือเตืดสุขกับเอกคตาตอนนี้ลืมบอกไปนิดหนึ่ง ว่าสังเกตลมหายใจเขาออกไปด้วยพอจิตรเริ่มเขาทึ้งชาที่หนึ่งลมหายใจเขาออกรู้สึกว่าเบาตัวลงแต่ก็ยังมีความรู้สึกอยู่มากแต่ว่ามันเบาลงพอเริ่มทึ่งชาในสองตัวก็เบาลงมากคนที่เจริญสมาธิจิตจะเป็นกะสินและไม่กะสินก็ตามถ้าเข้าสู่ระดับนี้แล้วผิวพันจะมีอาการผ่องใส เิวพันจะมีอาการทรงตัวดีนี่เป็นส่วนที่บรรดาท่านพุทธบริษัทควรจะสนใจตอนนี้เพราะอะไรเพราะกำลังใจมีแต่ความชุ่มชื่นอารมณ์เครียดภายในจิตไม่มีเมื่อถอนตัวมาจากฌานแล้วใจก็เป็นสุขความวุ่นวายของจิตมีน้อยเรื่องความรักความโลภความโกรธความหลงดูมืนว่ามันจะหมดไป มันจะเกือบจะไม่มีอะไรปลายกดขึ้นจิตมีความรักอย่างเดียวคืออารมณ์สมาธิหรือว่าภาพกรสินตอนนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยเพราะมีมากท่านในกันที่ได้ฌานสมาบัติแต่ว่ามีความเข้าใจว่าตัวเป็นพระอริยเจ้าอันนี้ต้องระมัดระวังกันให้มากจงมีความรู้สึกว่าระดับที่เราสามธรรมนี่เป็นฌานโลกี แต่ว่าอารมณ์มันหนักแน่นมากอารมณ์มันทรงตัวจิตมันทรงตัวหนักแน่นรู้สึกว่าเหมือนว่าเรามีวัตถุก,ก้อนใหญ่ๆเข้ามาทับไว้แล้วมากอะไว้จิตมันไม่อยากจะเคลื่อนไหวาการอย่างนี้เป็นอาจารย์ของชันโลกีถ้าชันโลกุตระได้วิปัสสนาญาณควกเป็นพระเจ้าอารมณ์หนักไม่มีมีแต่อารมณ์เบามีแต่อารมณ์โปรง่ง สมาธิแบบนี้ที่ท่านบอกว่าเหมือนกับหินมาทับหญ้าหญ้าที่มันจะขึ้นมาได้เราหินทับไว้ก็ไม่ถือว่าหญ้าตายป็นในยญ้าถูกทับพ้าใัยความหนักของหินข้อน,นี้มีประมาณชั้นไดกิเลสรากเงาของกิเลสสามรายการคือโลภโทสะโมหะหรือว่าราคะโทสะโมหะ อาการนักษาเนี่ยมันจะถูกกฎเกือบไม่มีความรู้สึกตอนนี้แหละที่มันดาพระก็ดีหรือว่าชาวบ้านคนดีที่เราเรียกกันว่าพระโยคาวาจรผู้ปฏิบัติตนเข้าถึงระยะนี้มีความรู้สึกว่าตัวท่านเองเป็นพระอริยเจ้าแต่ต้องมีความรู้สึกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็โปรดทราบเรายังไม่เป็นพระอริยเจ้า ว่าพระอริยเจ้านี่เขาไม่มีอารมณ์ฟูกมีแต่อารมณ์สงัดอารมณ์ฟุ้งไม่มีการโอโอดจะมีในระยะนี้เป็นสําคัญระยะที่เรียกว่าทรงชันโลกีแต่ที่พูดวันนี้ขอารรดาทานพุทธบริษัททราบจงอย่าคิดว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์แต่จงอย่าคิดว่าอาตมาเป็นพระอริยเจ้าตามที่เขาเล่าลลอกัน จงมีความรู้สึกไว่าคำสอนนี้เอาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ธาธรรมสอนเราเก็บคำอธิบายจากครูบาอาจารย์บ้างเก็บผลที่จะเพิ่งได้รับื่อการที่จราปรากฏขึ้นได้มาจากท่านที่ปฏิบัติเข้าถึงบ้างมีความรู้สึกอย่างนี้อย่าไปรู้สึกว่าธรรมาไปผูิเศษ จะมีความรู้สึกว่าแต่มาก็มีสภาพเช่นเดียวกับท่านเรือได้ไม่ดีก็ผิดธรรมดาไปนิดก็พูดมากคล้ายคนบ้าอาจจะผิดธรรมดาจากท่านไปหน่อยหนึ่งต่อไปก็มาคุยกันที่ 3. ชาดีสามชาดีสามมาตัดสีติเสนได้เล้วสุขกับเอกคตาตอนนี้ภาพกระสินจะแจ่มใสใจจะส่งตัว อาการของทางลมให้ใจเขาออกรู้สึกว่าเบามากมีการสัมผัสในน้อยจิตทรงตัวมากหูได้ยินเสียงภายนอกแววน้อยน้อยแม้แต่เสียงขยายเสียงก็ได้ยินเบามากตอนนี้ทั้งล่าวว่าจิตแย,ยกจากกายห่างออกมาสำหรับทางกายที่เพิ่งสังเกต ก็มีอาการเครียดเหมือนกันนั่งนั่งเหมือนันั่งตึงเป่งนั่ง,ง,น,ง,ง,ง,น,งนอนยืนเดินเหมือนกันเหมือนกับใครเขาเอาอะไรมามัดแล้วมารัดไว้จนเตึงว่าจริงอาการกายเป็นปกติถ้าท่าน,นเป็นอารมณ์ของใจที่มันมีความรู้สึกขึ้นเพราะว่าจิตมีการทรงตัวในด้านสมาธิมากภาพกระสิงก็มีสภาพจแจ่มใสแปลรา ตอนนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทกลายเครื่องการไหวใดๆทั้งหมดมันไม่อยากจะมีขึ้นสักนิดหนึ่งเนี่ยตอนนี้เป็นตอนที่เก็บปากมากที่สุดที่ทนน่านหลายเคยพบพระระนักปฏิบัติท่านไม่อยากจะโคตรก็เพราะจิตทรงเขาอยู่ตั้งระดับนี้ขึ้นไปถึงฌานที่สี่ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้น จิตมันทรงถึงแม้ว่าจะคลายถอนจากอารมณ์จาก,กสินเดิมมาแล้วคลายมาสู่อารมณ์ปกติอารมณ์ฌานตอนนี้มันก็ยังเกาะจิตอย่างเลวที่สุดมันก็ตั้งอยู่ในอุปจาระนิมิตชั้นสูงอารมณ์มันทรงตัวแบบสบ,สบายๆการคลายจากอารมณ์ของสมาธิไม่มีตอนนี้นั่นเองกินใ้เก็บปากเก็บเสียงกันมากนะักแต่ความจริงคนทุกคนไม่อยากจะเก็บ สำหรับวันนี้ท่านพุทธบริษัทมองดูเวลาที่จำหรับจะแนะนำกันก็นกหมด็จแล้วก็ขอลาก่อนโปรดได้รับฟังต่อไปในโอกาสหน้าขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ภูนผล,ลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศานนชนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี